เหตุการณ์สำคัญวอลเลย์บอลไทยปี สองพันยี่สิบสอง ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ บทสรุปเรื่องราวต่างๆของวอลเลย์บอลไทยที่น่าจดจำตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทัดดาวจบรองแชมป์วีลีกและ ห้า นักตบไทยเล่นลีกญี่ปุ่นต่อเนื่อง ทัดดาวนึกแจ้งบอลเร็วทีมชาติไทยพลาดโอกาสที่จะคว้าแชมป์ลีกประเทศญี่ปุ่น สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง เป็นฤดูกาลที่สองติดต่อกันหลังจากที่พ่ายในนัดชิงชนะเลิศและโดนพิษโควิด สิบเก้า เข้าเล่นงาน เจทีมาเวลัสต้นสังกัดของทัดดาวแชมป์วีลีกญี่ปุ่นสองสมัยซ้อนผ่านเข้าไปยืนรอในรอบชิงชนะเลิศจากการคว้าแชมป์รอบฤดูกาลปกติและเข้าไปพบกับฮิซามิสึสปริงอดีตแชมป์เจ็ดสมัยในรอบชิงชนะเลิศต้องแข่งขันกันสองนัดและเกมในนัดแรกสปริงเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้สามต่อหนึ่งเซตและก่อนที่เกมในนัดที่สองจะเริ่มขึ้นทางวีลีกประกาศว่านักกีฬาทั้งสองทีมตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า หลายคนจึงไม่สามารถลงแข่งขันตามกำหนดการเดิมได้ทำให้ฝ่ายจัดการแข่งขันพร้อมมอบแชมป์ลีกสูงสุดให้กับสปริงไปครองในสมัยที่แปดทว่าแม้จะไม่สามารถคว้าแชมป์ลีกได้อีกสมัยกับทีมแต่ทัดดาวยังได้รับการต่อสัญญากับ เจ ที มาเวลัส ลงเล่นในลีกญี่ปุ่นฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ต่อเป็นฤดูกาลที่สาม พร้อมกันนี้นักกีฬาไทยทั้งหัตถยาบำรุงสุขยังต่อสัญญากับ โตโยต้า ออโต้บอดี้ควินซี เช่นเดียวกันกับพิมพิชยาก้งรำที่ได้ต่อสัญญากับคุโรเบะอควาเฟริสไปอีกหนึ่งฤดูกาลเป็นฤดูกาลที่สองของพวกเธอรวมไปถึงธนัชชาสุขสดเซ็นสัญญากับโอกายาม่าซีกันซึ่งเป็นครั้งแรกที่ทีมเสริมตัวผู้เล่นต่างชาติและยังเป็นการไปเล่นลีกญี่ปุ่นครั้งที่สองของเจ้าตัวหลังจากที่เคยไปร่วมทีม พี เอฟ ยู Blue Cat มาแล้วเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ นอกจากนี้กันตพลคุณมีหัวเสาชายทีมชาติไทยยังเป็นนักตบชายคนแรกที่ได้ลงเล่นในลีกญี่ปุ่นโดยการเซ็นสัญญากับโออิตะมิโยชิไวเซแอนเลอร์อัชราพรชัชชุอ่อนต่อสัญญาลุยลีกตุรกีฤดูกาลที่สองจากฤดูกาลที่แล้วทั้งอัชราพรคงยศกับชัชชุอ่อนโมกศรีสองดาวตบทีมชาติไทยได้รับการยื่นข้อเสนอจากซาเลเย่เบเลเดียสปอร์จากประเทศตุรกีและลงเล่นจนจบฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ของเตอร์กิสวอลเลย์บอลลีกสองดาวตบสาวไทยพาทีมจบการแข่งขันในอันดับที่สิบเอ็ดซึ่งเป็นอันดับในการรอดตกชั้นและนับว่าเป็นฤดูกาลแรกที่ยอดเยี่ยมของทั้งคู่ที่ได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องและยังช่วยทีมทำแต้มได้อย่างเป็นกอบเป็นกำและเมื่อจบฤดูกาลแล้วทั้งสองยังได้รับการยื่นข้อเสนอในการต่อสัญญาการลงเล่นที่ลีกตุรกีต่อไปอีกคนละหนึ่งฤดูกาลขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก SMMSPOT อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ